สวัสดีครับผมนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมก็วันนี้นะครับมาอัปเดตกันนิดนึงครับสำหรับเดือนธันวาคมนะปลายพฤศจิกานะครับเริ่มธันวานะเข้ามาสู่ในเรื่องของเดือนสุดท้ายของประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับอันนี้ก็จะมีรายละเอียดที่น่าสนใจเลยนะครับเรามาดูกันนิดนึงครับแล้วก็สรุปภาพรวมนิดนึงสำหรับในเรื่องของเดือนธันวาคมเนี่ยมีรายการอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับสำหรับนะคนที่ยังใช้สิทธิ์อยู่ในปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ดีนะครับในเรื่องของกลุ่มเปราะบางก็แล้วแต่นะครับนะเด็กแรกเกิดนะเบี้ยผู้สูงอายุเบี้ยความผู้พิการต่างๆหรือจะเป็นในเรื่องของเงินสงเคราะห์บุตรนะครับมาตราสามสาม สามเก้าก็แล้วแต่อ่ะเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันนิดนึงนะครับว่าเดือนธันวาคมเนี่ยนะครับมีไฮไลท์อะไรที่เกิดขึ้นบ้างนะครับเราเริ่มจากในเรื่องของเงินสงเคราะห์บุตรก่อนเลยนะครับถ้าพูดถึงเดือนพฤศจิกายนนะใครที่เข้าระบบนะครับนะในเรื่องของ เอส โอ เอส นะครับซึ่งก็จะมีแอปพลิเคชันตัวนี้แหละแสดงปรากฏนะครับในเรื่องของสิทธิประโยชน์นะครับถ้าเราดูนะครับในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนเนี่ยจะมีเงินหนึ่งตัวที่จะโอนเขาให้ แปดร้อย บาทนะเขาเรียกว่าเป็นเงินสงเคราะห์บุตรนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องของเดือนธันวาคมนะครับก็จะเป็นประมาณสิ้นเดือนนะของเดือนธันวาคมก็จะรับอีก แปดร้อย บาทนะครับอันนี้ก็จะเป็นมาตรฐานนะครับที่ให้ตั้งแต่แรกเกิดนะครับจนอายุ หก ขวบเลยนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือนะครับเกี่ยวกับการยื่นรับเงินสงเคราะห์บุตรนะครับก็จะเป็นสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนที่ได้รับเงินสงเคราะห์บุตรเดือนละ แปดร้อย บาทต่อหนึ่งคนนะซึ่งสามารถยื่นได้คราวละไม่เกิน สาม คนเลยนะอันนี้ก็นะสามารถที่จะดำเนินการยื่นได้ เงื่อนไขที่สำคัญในการรับสิทธิ์นะครับก็จะต้องเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม หรือมาตรา สามสิบเก้า จ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า สิบสอง เดือนภายในระยะเวลา สามสิบหก เดือนนะครับก่อนเดือนที่มีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนนะครับเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายนะครับวงเล็บนะครับยกเว้นบุตรบุญธรรมนะครับอายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึง หก ปีบริบูรณ์จำนวนคราวละไม่เกิน สาม คนนะฮะผู้ประกันตนนะครับพ่อหรือแม่สามารถเลือกใช้สิทธิ์ได้ หนึ่ง สิทธิ์อ่าอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขที่ควรรับทราบในเรื่องของการยื่นรับสิทธิ์นะนะครับกรณีที่นะครับจะหมดสิทธิ์รับเงินนะครับของเงินสงเคราะห์บุตรตัวนี้นะครับมีอะไรบ้างเมื่อบุตรนะครับมีอายุ หก ปีบริบูรณ์อ่าอันนี้ก็จะสิ้นสุดในเรื่องของการได้รับนะครับบุตรเสียชีวิตนะครับยกบุตรให้เป็นบุตรบุญธรรมของคนอื่นความเป็นผู้กันตนสิ้นสุดลงอ่านะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของนะครับสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์บุตรตัวนี้นะครับถ้าสนใจหรือว่าเข้าเงื่อนไขนะฮะตามที่เราแบ่งปันไปนี้ท่านสามารถที่จะนะครับยื่นเรื่องนะครับได้ที่สำนักงานประกันสังคมนะครับกรุงเทพมหานครพื้นที่จังหวัดสาขาหรือที่ท่านสะดวกนะจังหวัดที่ท่านอยู่นั่นแหละหรือท่านสามารถสอบถามข้อมูลสายด่วนได้ที่ หนึ่งห้าศูนย์หก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยอ่ะอันนี้ก็เป็นรายละเอียดที่แจกแจงกันเพราะฉะนั้นสามสิบเอ็ดพฤศจิกายนแปดร้อยบาทรับแน่นอนครับแล้วก็เดือนธันวาคมก็ประมาณสิ้นเดือนธันวาคมก็รับต่อเนื่องนะครับแปดร้อยบาทนะสำหรับในเรื่องของการได้รับสิทธิ์นะครับก็คือเงินสงเคราะห์บุตรแปดร้อยบาทนะครับต่อบุตรหนึ่งคนและสามารถยื่นได้สูงสุดคราวละสามคนเลยทีเดียวนะครับแบ่งปันในเรื่องแรกนะครับให้กับท่านได้เห็นภาพกันนะครับต่อมาครับในเดือนธันวาคมนะครับก็ยังได้รับสิทธิ์นะจากสำนักงานประกันสังคมครับในเรื่องของการปรับลดส่งเงินสมทบกองทุนประกันสังคมนะครับในมาตราสามสิบสามและก็มาตราสามสิบเก้าในมาตราสามสิบสามเดือนธันวาคมครับไม่ว่าจะเป็นนายจ้างหรือว่าผู้ประกันตนก็ยังสามารถนะครับได้ส่วนลดนะครับเหลือฝ่ายละ สามเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของการจ่ายนะครับเกี่ยวกับเงินสมทบนั่นเองนะครับต่อมาครับมาตราสามสิบเก้านะครับก็จะได้รับการปรับลดอัตราจ่ายเงินสมทบเหลือสองร้อยสี่สิบบาทต่อเดือนอ่านี่ก็เป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นในเดือนธันวาคมก็ยังมีอยู่นะครับก็ยังมีอยู่ในส่วนของการลดนะส่งเงินสมทบตรงนี้นะครับสองมาตรานะมาตราสามสิบสามแล้วก็มาตราสามสิบเก้านะครับก็ลองนะดูข้อมูลกันเพิ่มเติมนะครับต่อมาครับในเรื่องของเงินประกันรายได้เกษตรกรนะครับถ้าพูดถึงรายละเอียดเนี่ยนะหลายท่านก็อาจจะสามารถที่จะลองตรวจสอบจะเช็คดูนิดนึงนะครับท่านสามารถเข้าไปนะครับในเรื่องของการตรวจสอบในเว็บไซต์นะของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรซึ่งเวลาเข้าไปในลิงก์เนี่ยเขาจะมีท่านกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะฮะตัวนี้ก็สามารถกรอกเข้าไปแล้วก็กดค้นหาเมื่อกดค้นหาครับจะขึ้นว่าโครงการอะไรหนึ่งในนั้นที่จะมีการแจกเขาเรียกว่าเงินประกันรายได้ปีสี่นะหรือว่าเงินช่วยเหลือนะครับไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะที่ธกสเนี่ยจะพร้อมในเรื่องของการโอนเงินให้กับเกษตรกรโดยตรงนะครับเพราะนั้นเนี่ยลองตรวจสอบดูนะครับตามข้อมูลนะครับจากเพจ Facebook คุณรัตดาธนาเดชนะครับท่านเป็นรองโฆษกรัฐบาลเนี่ยก็ระบุว่าวันนี้คือวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนเนี่ยมีการโอนเงินนะครับในงวดแรกนะนะก็ลองตรวจสอบนะครับในเว็บไซต์นี่แหละนะลองดูว่าในในเรื่องของตัวรายละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขบัญชีวันที่โอนเนี่ยระบุวันไหนอย่างไรสาขาธกสที่ท่านนะครับยื่นไว้สาขาไหนอย่างไรสถานะเป็นแบบไหนนะครับอันนี้ก็ลองตรวจสอบดูก่อนนะซึ่งนะครับในเรื่องของเดือนพฤศจิกายนแล้วก็เดือนธันวาคมก็จะมีการแจกแจงนะครับรายละเอียดในเรื่องของการจ่ายเงินประกันรายได้ข้าวนะครับปี หกห้าทับหก ตัวนี้ด้วยนะก็มีโครงการนี้อยู่สำหรับภาคเกษตรกรนะครับผมอ่ะก็อัปเดตกันนี่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็น่าจะได้รับประโยชน์ในเรื่องของนะครับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับที่จะได้รับเงินตรงนี้เอาไปช่วยเหลือนะครับเอาไปพัฒนาเอาไปต่อยอดในเรื่องของนะครับเกี่ยวกับนะการดูแลนะครับเกี่ยวกับข้าวของท่านนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นอัปเดตกันในเรื่องของนะครับประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนั่นเองนะครับ ต่อมาครับในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะครับก็เดินทางมาถึงเดือนธันวาคมก็ยังได้รับสิทธิ์อย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าสิทธิ์ก็จะเหลือแค่สามวันนะครับในการจ่ายนะครับถ้าพูดถึงวันที่หนึ่งธันวาคมเนี่ยสิทธิ์ที่จะได้รับนะครับมีอะไรบ้างก็จะมีวงเงินซื้อสินค้า สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อเดือนนะครับยังได้รับอยู่ปกติส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มนะครับหนึ่งร้อยบาทต่อสามเดือนนะฮะในเรื่องของบขสห้าร้อยบาทต่อเดือนรถไฟห้าร้อยบาทต่อเดือนรถไฟฟ้านะครับ เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส หรือ เอ อาร์ แอล หรือนะครับขสมกนะครับก็ได้รับห้าร้อยบาทต่อเดือนนะครับในส่วนของวันที่หนึ่งธันวาคมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นค่าส่วนลดนะครับไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะแล้วก็ไม่สามารถสะสมไปในเดือนถัดไปได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะนั้นคนที่ได้รับสิทธิ์นะครับหรือว่าถือสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ในปัจจุบันเดือนธันวาคมก็ยังใช้สิทธิ์ได้ปกติเลยอ่ะอันนี้ก็ลองตรวจสอบตรวจเช็คกันนะรายการแรกในวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับต่อมาครับในวันที่สิบแปดธันวาคมก็จะมีสองรายการนะครับเหมือนเดิมก็คือเงินคืนค่าไฟฟ้าแล้วก็เงินคืนค่าน้ำประปาพูดถึงเงินคืนค่าไฟฟ้าก็จะไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกินหนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับวงเล็บสำหรับผู้ที่ถือบัตรนะที่ใช้น้ำประปาไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทต่อเดือนจะได้รับเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกินหนึ่งร้อยบาทส่วนที่เกินจากหนึ่งร้อยบาทครับผู้ที่ถือบัตรจะต้องเป็นผู้ชำระเองนะครับในส่วนของวันที่สิบแปดธันวาคมนี้ท่านสามารถนะครับกดเป็นเงินสดได้หรือสะสมนะครับไปใช้ในเดือนถัดไปได้นะครับอ่านี่ก็เป็นรายการที่เกิดขึ้นในวันที่สิบแปดธันวาคมนะครับต่อมาครับวันที่ยี่สิบสองธันวาคมก็จะมีการโอนเงินเข้าให้สำหรับนะครับเงินเพิ่มเบี้ยความพิการสองร้อยบาทต่อเดือนวงเล็บครับสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็มีบัตรประจำตัวผู้พิการที่ได้รับเงินเบี้ยความพิการนั่นเองนะครับรายการวันที่ยี่สิบสองธันวาคมนี้สามารถที่จะกดเป็นเงินสดได้แล้วก็สะสมนะครับไปใช้ในเดือนถัดไปได้เช่นเดียวกันอ่ะนี่ก็เป็นบทสรุปในเดือนธันวาคมนะที่จะเกิดขึ้นนะครับส่วนวันนี้นะครับผมยี่สิบสองพฤศจิกายนก็จะมีหนึ่งรายการที่โอนเข้าให้ครับก็คือเงินเพิ่มเบี้ยความพิการสองร้อยบาทต่อเดือนตรงนี้นะครับตามเงื่อนไขนี้เลยอ่ะลองตรวจสอบตรวจเช็คกันดูนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนี่ก็เป็นในเรื่องของผู้ที่ยังใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่นะครับภาพประมาณนี้เลยนะครับต่อมาครับในเดือนธันวาคมนะครับก็ยังมีปฏิทินในเรื่องของการจ่ายเงินกลุ่มเปราะบางอยู่นะอ่ะมาเช็คกันครับว่ากลุ่มเปราะบางมีอะไรบ้างนะครับสำหรับกลุ่มแรกเขาเรียกว่าเป็นเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับก็จะได้รับหกร้อยบาทต่อเดือนนะครับอันนี้ก็ส่วนมากจะเป็น มาตรา สี่สิบ นะที่จะได้รับนะครับในเรื่องของการโอนเนี่ยพูดถึงเดือนธันวาคมปีหกห้าก็จะมีการโอนเข้าให้ครับวันศุกร์ที่เก้าธันวาคมเลยอ่าลองตรวจสอบตรวจเช็คดูนะเป็นเงินช่วยเหลือนะครับอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับนี่ก็เป็นการตรวจสอบหกร้อยบาทนะสำหรับกลุ่มนี้นะครับก็ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงหกปีเหมือนกันนะครับต่อมาครับในกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มผู้พิการนะครับที่จะได้รับเบี้ยความพิการนะครับซึ่งอันเนี้ยจะมีการโอนเงินเข้าให้แปดร้อยบาทต่อเดือนนะครับกรณีที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีแล้วก็มีบัตรผู้พิการก็ได้รับ หนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับกรณีผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็ทุกวันที่สองที่เราแบ่งปันไปก่อนหน้านี้ก็จะได้รับเพิ่มเติมอีกสองร้อยบาทเพราะนั้นบวกแปดร้อยก็จะได้รับเป็น หนึ่งพัน บาทสำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะแล้วก็ถือบัตรผู้พิการด้วยนะครับนี่ก็เป็นลักษณะของเบี้ยผู้พิการนะครับต่อมาครับอีกหนึ่งกลุ่มก็คือกลุ่มผู้สูงอายุนะครับก็อายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปอันนี้ก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุซึ่งก็แจกแจงนะครับในเรื่องของรายละเอียดตามช่วงอายุปีซึ่งประกอบไปด้วยอะไรบ้างอายุตั้งแต่หกสิบถึงหกสิบเก้าปีนะครับได้รับหกร้อยบาทอายุเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้าปีเจ็ดร้อยบาทแปดสิบถึงแปดสิบเก้าปีแปดร้อยบาทแล้วก็อายุมากกว่าเก้าสิบปีขึ้นไปได้รับ หนึ่งพัน บาทนะครับผมอ่ะนี่ก็เป็นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่ในกลุ่มเปราะบางทั้งสามกลุ่มนะครับยังไงก็ลองตรวจสอบจะเช็คดูนะครับเกี่ยวกับการรับนะก็อาจจะมีการโอนเข้าบัญชีปกตินะลองตรวจสอบดูหรือนะฮะในเรื่องของการไปรับนะครับที่หน่วยงานนะที่จัดเตรียมในเรื่องของเงินตรงนี้เอาไว้ให้กับทุกท่านที่เคยไปรับนะครับด้วยตัวเองหรือมอบหมายให้กับบุตรหลานไปรับนั่นเองก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือท่านไหนนะครับผมที่บอกว่าอยู่เข้าข่ายนะครับในในกลุ่มเด็กแรกเกิดนะท่านสามารถที่จะโทรสอบถามนะครับในเรื่องของศูนย์ปฏิบัติการโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดเนี่ยสามารถที่จะโทรนะครับผมนะเบอร์ตรงนะ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ ห้า ได้หรือว่า ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม สาม อ่ะก็สามารถที่จะดูได้ตรงข้างล่างนี้นะครับก็สามารถตรวจสอบแล้วก็โทรปรึกษาสอบถามเจ้าหน้าที่นะครับถ้าเราอยากจะยื่นเพื่อจะขอรับนะครับในเรื่องของเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะก็สามารถที่ทำการยื่นได้ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงหกปีเลยทีเดียวนะครับภาพประมาณนี้สำหรับในเรื่องของกลุ่มเปราะบางนะครับ ต่อมาครับในเรื่องของการตรวจสอบสิทธิ์อันนี้ก็สามารถที่จะตรวจสอบสิทธิ์ผ่านสองกระบวนการใหญ่ๆนะครับรูปแบบที่หนึ่งเนี่ยท่านสามารถเข้าไปตรวจสอบที่เว็บไซต์นะครับโดยลักษณะของการตรวจสอบนะครับท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เมื่อสแกน คิว อาร์ Code นะครับก็จะให้ท่านกรอกข้อมูลครับอันแรกก็คือระบุนะครับเลขบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ลงทะเบียนนะครับใส่ไปก่อนช่องแรกตามด้วยระบุเลขประจำตัวประชาชนของเด็กนะครับแล้วก็จะมีระบุรหัสยืนยันรูปภาพตรงนี้นะท่านก็ใส่เข้าไปแล้วก็กดคำว่าค้นหาข้อมูลเลยก็จะปรากฏรายละเอียดลิสต์รายการนะครับว่าสถานะที่ท่านยื่นไปเป็นอย่างไร เงินเข้าแต่ละรอบนะครับแต่ละเดือนเป็นแบบไหนสถานะอย่างไรอ่านี่ก็สามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบได้ผ่านเว็บไซต์นะครับหรือท่านไหนที่โหลดแอปพลิเคชันนะครับซึ่งชื่อว่าทางรัฐมาเนี่ยท่านก็สามารถที่จะนะครับผมเข้าไปสู่ระบบนะครับแอปพลิเคชันนะครับทางรัฐตรงนี้ได้ก็สามารถตรวจสอบนะครับรายละเอียดได้เช่นเดียวกันเนาะไม่ว่าจะผ่านระบบ Android หรือว่า iOS ก็แล้วแต่นะก็เป็นอีกหนึ่งความสะดวกช่องทางที่สองผ่านแอปพลิเคชันนะครับชื่อว่าแอปพลิเคชันทางรัฐนั่นเองอ่ะก็สามารถตรวจสอบได้ช่องทางการตรวจสอบสิทธิ์นั่นเองนะครับไปดูกันต่อครับในส่วนของโครงการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนอันนี้มาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับท่านไหนที่ขึ้นสถานะนะครับว่าท่านเนี้ยนะครับลงทะเบียนสมบูรณ์แล้วก็แสดงความดีใจท่านผ่านด่านแรกแล้วลุ้นต่อในเรื่องของด่านที่สองก็คือผลการพิจารณาคุณสมบัติอันนี้เดี๋ยวว่ากันนะนะครับเดี๋ยวว่ากันนะครับในประมาณต้นเดือนมกราคมนะครับอีกครั้งหนึ่งไฮไลท์สำคัญที่อยากจะแบ่งปันและย้ำกันในวันนี้ก็คือว่าภายในยี่สิบห้านะครับหรือว่าวันศุกร์นี้ยี่สิบห้าพฤศจิกายนเนี่ยก็จะเป็นรอบสุดท้ายเกี่ยวกับนะการตรวจสอบผลการแก้ไขข้อมูลนะครับผมเป็นรอบสุดท้ายละนะก็จะสิ้นสุดในเรื่องของการตรวจสอบนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรายังขึ้นสถานะผลการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์แบบนี้ก็ถือว่าจบเฮก็ถือว่าสรุปไม่ผ่านด่านแรกนั่นเองนะครับผมภาพประมาณนี้นะอันนี้มาย้ำเตือนกันเพราะนั้นเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อนะครับในส่วนของเดือนนะครับมกราคมนะครับเกี่ยวกับการประกาศผลการพิจารณาคุณสมบัตินะครับถ้าผ่านก็รอยืนยันตัวตนในเดือนมกราคมเช่นเดียวกันแต่ว่าถ้าไม่ผ่านเนี่ยท่านก็อะไรครับดำเนินการรอยื่นนะครับอุทธรณ์ผลว่าให้ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับว่าเอ๊ะทำไมนะครับคุณสมบัติของเราด่านที่สองที่ว่าเนี่ยมันทำไมไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะยื่นอุทธรณ์ได้นะครับวิธีหรือรายละเอียดเกี่ยวกับการยื่นอุทธรณ์นะครับทางช่องเราได้ทำคลิปไว้นะครับท่านสามารถเข้าไปตรวจสอบหรือว่าศึกษาข้อมูลวิธีการยื่นอุทธรณ์ได้นะส่วนใครที่ผ่านก็แน่นอนครับรอยืนยันตัวตนนะครับผมนะเป็นด่านสุดท้ายด่านที่สามซึ่งก็ไม่น่าจะยากนะครับแล้วก็รอในเรื่องของกระทรวงการคลังประกาศนะครับว่าจะใช้ในเรื่องของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผ่านบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดเนี่ยได้ช่วงวันไหนเดือนใดนะครับผมอันนี้ก็รอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะตาม step ประมาณแบบนี้นะครับอันนี้เป็นการย้ำเตือนกันนะสำหรับในเรื่องของการประกาศผลรอบของการแก้ไขสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับนะในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนั่นคือวันศุกร์นี้นั่นเองนะครับเอาละนะครับนี่ก็จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดทั้งมวลที่นำมาอัปเดตกันในเดือนธันวาคมนะครับภาพประมาณแบบนี้นะครับและถ้ามีโครงการไหนเพิ่มเติมนะเดี๋ยวนำมาอัปเดตแล้วก็แบ่งปันสรุปให้ท่านได้รับทราบกันแน่นอนนะครับลุ้นกันต่อสำหรับในวันนี้ลองดูครับว่าเอ๊ะจะมีในเรื่องของนะครับเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งไหม โครงการเราเที่ยวด้วยกันหรือเปล่านะครับหรือว่าช็อปดีมีคืนหรือเปล่านะที่เป็นโครงการที่จ่อไว้แต่ว่ายังไม่ได้มีรายละเอียดอะไรหรือข้อมูลอะไรอัปเดตเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวดูวันนี้ครับประชุมครม.นะว่าด้วยนะครับในเรื่องของรายละเอียดพวกนี้เข้ามาหรือไม่อย่างไรนะครับเดี๋ยวถ้ามีข้อมูลนะก็จะมาอัปเดตแบบนี้ให้กับท่านได้รับทราบแน่นอนครับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ